ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปาง ภูมิใจนำเสนอ ศูนย์วิทย์ออนไลน์ Science at Home รายการ What the Food กินอะไรดี รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปเจาะลึกเกี่ยวกับคุณประโยชน์ของเมนูอาหาร
ตอนผักชีของไทยดังไกลถึงญี่ปุ่น วันนี้ผักชีดังข้ามประเทศไปยังประเทศญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ กลายเป็นกระแสผักชีฟีเวอร์ หลังจากสำนักข่าว NHK ของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ได้ทำการรายงานถึงสรรพคุณต่างๆของผักชีที่มีต่อร่างกาย อีกทั้งนะคะยังมีมิวสิกวิดีโอนะคะ ผักชีไฮเลน และรายการทีวีเชิญชวนให้คนญี่ปุ่นรับประทานผักชี ทั้งในรูปแบบของผักสด ผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพ เครื่องดื่มสารสกัดจากผักชี จนนำมาทำเป็นมาสก์พอกหน้านั่นเองค่ะ ซึ่งพอเราไปค้นหาประวัติจริงๆแล้วนะคะ ผักชีไทยจริงๆแล้วไม่ใช่พืชที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทยนะคะ แต่มีถิ่นกำเนิดในแถบเมดิเตอร์เรเนียนค่ะ อินเดียและเอเชียตะวันตก ถือได้ว่าเป็นเครื่องเทศที่มีการใช้มาอย่างยาวนานเลยนะคะ มีหลักฐานการปลูกในประเทศอียิปต์นานกว่า 3,000 ปี ในประเทศไทยนะคะ เราจะมีแหล่งเพาะปลูกสำคัญสำคัญได้แก่ จังหวัดราชบุรี นครปฐม และกรุงเทพมหานครค่ะ ผักชีเป็นพืชผักที่สามารถปลูกได้ตลอดปี แต่ในช่วงที่เหมาะที่สุดคือฤดูหนาว เพราะจะทำให้ผักชีโตเร็ว ผักชีเป็นผักที่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวค่ะ จึงเป็นที่นิยมอย่างมากในการนำมาใช้ประกอบอาหารต่างๆ เพื่อทำให้อาหารมีกลิ่นหอม น่ารับประทานมากขึ้น สรรพคุณตามภูมิปัญญานะคะ ทุกส่วนของผักชีเรียกได้ว่ามีประโยชน์ต่อร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นส่วนใบ ต้น ผล หรือราก เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าแต่ละส่วนช่วยในร่างกายของเราอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะ ส่วนของใบช่วยบำรุงธาตุในร่างกาย แก้อาการกระหายน้ำ แก้อาการไอ แก้หวัด แก้อาการคลื่นไส้ แก้อาการวิงเวียนศีรษะ แก้อาการอาหารเป็นพิษ ลดระดับน้ำตาลในเลือด ส่วนผลช่วยให้เจริญอาหารมากขึ้น ช่วยละลายเสมหะ แก้อาการปวดฟัน ช่วยบำรุงกระเพาะอาหาร กระตุ้นต่อมในกระเพาะอาหารและลำไส้ เพิ่มน้ำดีให้มากขึ้น ช่วยรักษาอาการปวดท้อง แก้อาการบิดเป็นเลือด ช่วยแก้อาการท้องอืด ท้องเฟ้อ ช่วยลดอาหาร การรักษาโรคริดสีดวงทวารทั้งต้นนะคะ ช่วยขับเหงื่อ ช่วยรักษาโรคริดสีดวงทวาร มีเลือดออก ช่วยแก้เด็กเป็นผื่นแดง ไฟลามทุ่ง ช่วยให้ผื่นหัดออกเร็วขึ้น ส่วนรากนะคะ ใช้เป็นน้ำกระชาย ยา ช่วยกระทุ้งพิษ ไข้หัว ไข้อีดำอีแดง รักษาโรคหืดนะคะ อีสุกอีใส ข้อควรระวังนะคะสำหรับ ผู้ที่รับประทานผักชีก็คือ คนที่มีประวัติแพ้พืชวงศ์ผักชี หรือคนที่มีประวัติแพ้ขึ้นช่าย ยี่หร่าย เทียนข้าวเปลือก เทียนสัตบุก กระเทียม หอมใหญ่ อาการที่แพ้ที่พบได้คือ ผื่นแพ้สัมผัส และทำให้ผิวไวต่อแสงแดด
ที่ชื่นชอบ ฝากสแกน QR Code ทำแบบประเมินความพึงพอใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ อีกทั้งฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ชาวศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปาง